เจ้าของเฮือนนะ
เอาบ่แม่นเนาะ
เอื้อยเจ้าได้ไปใส่แล้ว
บ่แม่นมีนา
ไปทีแรกไอ้ฟาร์มคิดว่าอันเป็นดองของน้องเกียนะของล้านลาวนะแล้วเขาว่าดองน้องลาวซั่น แล้วบุญปีใหม่ย้อนมาคอนนะยังใส่อันนั้นอยู่
สมพอเฮ็ดพร้อมกันมันก็เลยคนบ่หลายเนาะ
ไม่เจี้ยน้องไม่หนูไปยังเกาะเมื่อคืนนี่นะ
คนไปหลายก่อน
ลิ้นอยู่ใส่ น้องเสียกลับเฮือนแล้ว เจ้าเดชสิไปกินเบียร์นำผู้บ่าวอีกแล้ว ผู้บ่าวรัก งามแล้วน้องปะเยี่ยคือว่าเซ็กซี่แท้วะช่วงนี้
คืออันของไอ้ฟ้านนั่นนะ
<laughs> มันคือของไอ้ฟาร์มนี่ว่าซั่น ป้อยก็งามคือกันป้อยแบบนี้ก็ได้เออบ่มัดก็ได้
Perfect sexy, có thể lý san chi sa shi, có thể lý sa sa tí tí, sẽ có buồn gì có lu xia, e bây giờ tua con chuyện chia. Có tia cô nó trong gao, cú mua ya có sa tao, có sa ô có tụ bao xia, tụ nhỏ chân chạy cô thia, tụ có na sa support, tụ có na sa cho mù, tụ có sa khiên địa tê.
里三七三十，个天里三三滴滴，写个半子个路西，一不要多讲天天。个爹古那上高，古莫呀个啥刀，个啥我个都包西，都鸟真在古天，都个那啥 support，都个那啥叫木，都个啥黑点的。
เพราะเฮ็ดพร้อมกันมันก็เลยคนบ่หลายเนาะ
ไม่เจี้ยน้องไม่นู้ไปยังเกาะเมื่อคืนนี่นะ
คนไปหลายบ่อน
ไปลิ้น
ลิ้นอยู่ใส่
ย้อนบ้านนั่งบ่ได้
ห้วยซำโออ่ะ
แม่นติ
ไปทางห้วยเลิกนะแม่นบ่
บ้านเจ้าเนี่ยวันที่10หา12เนาะ
อืมบ่ได้ทาง
บ้านกิ่วแก้มน่ะ
อัน
ไปตอนนั้น
อยู่ซื่อๆแล้วเสร็จมาหาเอื้อย
เจ้าก็ว่าสิไปลิ้นอยู่
ยกทิ้งมาเอ้ยฟาร์มก็บ่ฮู้เนาะเอ้ยฟาร์มก็ยกทิ้งกลับส่งสติกเกอร์อันหัวใจมาอีกส่งหัวมาอีก
ไปกันแล้วเนาะ
แล้วเอ้ยฟาร์มก็เลยบอกว่าอัน
มีรูปเลย
เอ้ยฟาร์มก็เลยบอกว่า ไม่รู้จะมีหยังสิเว้านำเอ้ยฟาร์มบ่คือแซดมาหลายแท้
ค่อยมีเฟซอันมีเฟซน้องสาวเจ้าอยู่
ค่อยบ่มีหยังแล้ว
มีเฟซน้องสาวเจ้าอยู่
เมื่อวานอีโนไปเมื่อวานนี้ตอนนั้น4 โมงสิ
ก็เห็นเรามาอันโพสต์รูปคนนั้นน่าจะเป็นเรามาขอใหม่แล้ว
อืมเราไปกับไผ
ไปกับ
มั้งขอเป็นเพื่อนใหม่
อันบ้านอยู่อันเส้นทางที่มัน
เห็นอยู่หน้าตาคือกันกับเจ้า
เฮือนน้องนะ เรามีอันรถใหญ่หั่น
อ๋อ เออขึ้นรถใหญ่ไปนำกันหลายคนเนาะ อยู่ๆเลยเราน่าจะอยากให้เอื้อยฟาร์มฮู้ว่าเราไปเที่ยวสินะแต่ว่าเราบ่ส่งหยังมาแล้ว
บ้านคิวแคมนี่แต่ละปีนี่ม่วนบอกคนหลายบอก
ส่งนั้นส่งนี้มาแล้วเอื้อยฟาร์มว่าไม่รู้มีหยังสิเว้าบ่แล้ววะ
หลายคนอยู่นี่แล้วเนาะอันนี้ก็เทียบบ่ได้เลยแล้วเนาะ
ค่อยบ่มีหยังเว้าแล้วน้อยนึงแล้วได้ยินเสียงเพลงตึงๆๆๆเนาะแล้วเอื้อยฟาร์มว่าอัน
อยู่คนบ้านใหญ่กว่า แล้วก็คนหลายบ่อนมาเล่น
ไม่รู้จะอยู่ไสจะไปเที่ยวอยู่ไสก็คือมีเสียงเพลงนี่เคยมาลิ้นไสยะแล้ว
ใช่เพราะว่าคิวแคมนี่เป็นบทสุดท้ายกันบอก
<laughs> แล้ว
เมนูก็ส่วนน้องแต่น้องบ่มีเงินนะน้องบ่ไป
ของไชยบุรีเนาะ เพราะว่าห้วยสมอก็แล้วก่อนเด็
เออแล้วเอื้อยฟาร์มแล้วอันถามไปว่าจะไปห้วยซำออบ่แล้วเบิ่งแล้วบ่ตอบจนเท่าเดี๋ยวนี้เลย
ห้วยสมอก็แล้วมือฮื้อนี่บอกวันอาทิตย์ สองวันอาทิตย์ วันอาทิตย์
<laughs> ป่านนั้นอยากให้เอื้อยฟาร์มฮู้ว่าตัวเองไปลิ้น
อันนั้นแม่นติแต่มันเว้าบ่เป็นมันบ่เว้า
เออ
ว่าสิไปอยู่ไปห้วย
อยากเขียนหนังสือก็เขียนบ่ได้เนาะแล้วอยากแชตก็
ไปอันคิวแคมนี่ดีกว่าห้วยสมอ
คือ
บ่ได้แชตเรามีแต่ส่งมา
ห้วยสมอทางยาก
คือเมนูเขียนหนังสือให้น้องน่ะข้อยสิเป็นที่ฮักของเมนูน่ะเพิ่นว่าที่ฮักของข้อยแล้วข้อยว่าโอ๊ย
คิวแคมยังว่ามันมีคุมมีอย่างก็ยากมันอย่างน้อยมากะบ่มีหินมีอย่างนั้นน่ะ ค่อยไปค่อยมายังพอได้อยู่
ข้อยแม่นเพื่อนฮักเจ้าน่ะเขียนที่ฮักของข้อยแม่ง
ห้วยสมอนี่โอ้ยรถ
เออเขียนบ่ถูกเนาะ
เกิดสิเป็นดินเป็นคอก็
แม่
ไม่รู้เลิกจักโมงก็จะว่าน่ะ
2 โมง
ถ้ารถจักรยัง
เลิก 2โมงตอนสายเรา
ใครได้รถจักรแบบว่าเฮาอันซิกแซกได้รถใหญ่มันซิกแซกบ่ได้เลย
ไปห้วยซำออหันไปตอน 10โมงกลางคืนนะ
บ่ไปอันตอน 4 โมงนะ
มันโค้งหินไปเลยแล้วมัน
อ๋อ4 โมง
มันนักมันอัน
เลิก2โมงเราไป 4โมงเนาะ
มันเมื่อย
แม่
ตอนเมนูแชตมาประมาณช่วง7โมงนี่แหละ7-8โมง
เมนูไปฮอดแล้วติซั้นน่ะ
อยากให้ฮู้ว่าตัวเองไปเที่ยวแต่บ่สั่งเขียนเนาะ
เมื่อเราลูกสาวเรามาเนี่ยปีนั้นปีกายนี่กัน
อันอีเมนูก็ถ่ายให้น้องเบิ่งแต่ว่าบ่มีคนไลค์
ยังอีกเลย โอ้
อ๋อ
แล้วข้อยถามเมนูว่าม่วนบ่เมนูว่าม่วน
ลูกสาวหลานเนาะปีกายนี่ก็บอกคนหนึ่งเนาะ
ก็เดี๋ยวมีวงดนตรีบักหลาย
แม่นมันมีอันใส่
ๆตอนเมนูถ่ายให้มันตอนจักโมง
ลูกสาวคน
ตอนอัน 7 โมงคือเอ้ยเว้านะ
เออเอาไปเมียนแม่นี่นะเอาเครื่องข้องมาให้น้องไม่เกี้ยนะเอาไปเมียนเลย กินข้าวเช้าแล้วบ่ กินแล้วเนาะ เอาไปเมียนไปเอา
หลายสิได้จบตรงนี้หลาย
เอาเข้าไปไว้เลย ปฏิโท ตัดภาพมาอีกเทื่อนึงมาหอดบานห้วยแกงแล้ว เอื้อยเจ้าเด้ อยู่ไหนฮั่น อ้าวแล้วบุญแล้วคือยังเฮ็ด ยังใส่อันนี้อยู่ อ้อ แล้วบุญปีใหม่ย้อนมาคอนนะยังใส่อันนั้นอยู่
รถค่ะ
เข้าอาเซงหันบ่อยู่บ่ อยู่บ่ คือปิดประตูมาละ
อันนี้
ไปหมดแล้ว อยู่บ่เนาะ อาเซ็งนี่ อยู่นี่เราจะคล้องเฮือนนะ
น้องมีนา เอาผม
เอื้อยเจ้าได้ไปใส่แล้ว
บ่แม่นมีนาเด้เนาะ
ไปลูก
คือกันเลย
ไปล่วงผู้บ้างแล้ว ไปกับไผ
เพื่อนเจ้าอยู่หั่นเดี๋ยวนะ ไอ้หนุ่มก็
ไปกับผู้บ่าว อย่าเอาจังสันแม่ไปกับหมู่เนาะ
ที่ว่าเป็นน้องมีนาจริงๆแล้วผมแม่
ป้าน้องไปเยอะคือเฮ็ดงามแท้มื้อนี้น่ะ สิไปดองหนองล้าอยู่ลุ่มหั่นบ่ ดองหนองล้าได้เนาะป้าเอ้ยบ่ฮู้เลยว่าแม่นดองของลาวมื้อวานนี้ไปดองดัวจีแล้วถามเขาว่า อันคือเห็นกลางเต็นท์อยู่หั่นแม่นดองของไผทีแรกไอ้ฟาร์มคิดว่าอันเป็นดองของน้องเกียหั่นน่ะของล้านลาวน่ะแล้วเขาว่าดองน้องลาวซั่น บ่ฮู้เรื่องเลย มื้อวานนี้เจ้าคือบ่ไปดองด้วยจี้
เอาผัวแล้ว
ไปกินเจียงอยู่ลูกมาเออเพิ่นไปไว้จับอ้อ
ไปกินเจียงอยู่ให้ซำออเนาะเข้าแล้วเหรอบ่
บ่
ยังวะมื้อใดแล้ว
มื้อนี้แล้ว
ม่วนบ่ไปมื้อวานนี้นะ
บ่ม่วน
บ่ม่วน
พ่อบ่มีผู้เบา
บ่มีผู้บ่าว <laughs> แนวนี้ก็ได้ว่าบ่ม่วนเพราะว่าบ่มีผู้บ่าวว่าซั่นน้องไปเยี่ย เตรียมโตสิลงไปดองเนาะ นี่ แต่งโตงามขนาดเลย สิไปดองเข้าบ่ โดยสิไปดองเข้าบ่
ไปอ่ะ
อืม อัน เจ้าสาวหันนามสกุลหยังก็จะว่าอยู่หันเอออันกินดองนี้นี่นะ
นักท้อง
น้องล้านามสกุลหยัง ย่างว่ะอ๋อนามสกุลย่างเนาะ พากันไปกินดองแล้ว นี่คนน้อยกินซีนทุกมื้อเนาะคนน้อย <laughs> ได้กินซีนทุกมื้อ แนวนี้แหละเนาะหลังปีใหม่แล้วก็สิพากันกินดองเนาะ น้องอาเซ็งกับบ่อยู่เฮือนแล้วเห็นแต่น้องสาวของน้องอาเซ็ง นี่ ป้าดาเจ้าคือบ่ไปลิ้นน้ำผู้บ้าได้สนะ
วันนี้
มื้อวานนี้ไปนำไปเยี่ยว่ะ จูเจ้าไปนำกันว่ะ เออ ไปนำกันเนาะ แต่ว่าน้องอาเซ็งบ่อยู่ น้องนาลากะไปไทยเนาะไปยามพี่น้อง ไปกินเบียร์นำผู้บ้าไปเต้น
ไปนำกันบ่
บ่เอ่ยบ่ได้ไปติเอ่ย
จบแล้วเนาะอันปีใหม่อยู่นี่เนาะ
อันเขาบ่ได้บอกบ่กล้าไปอายเขานะ
บ่อาย
เออเจ้าบ่าวไทยบ้านใด เจ้าบ่าวพวกของลาวนี่นะกินดอง
เสียงข่วง
เสียงข่วงป้าถูกไปเจอกันได้จังใด
ไกล
โคตรใกล้เลย
เจอกันอยู่โทรศัพท์นั่นนะ
เออ เจอกันอยู่โทรศัพท์ น้องหัวนี่ก็เตรียมพร้อมแล้ว
ตอบกับว่า ฮะ เดี๋ยวอ่ะ ก็ถูกต้องนะ เดี๋ยวโชว์ให้เราว่า ยังไงจ้า อะไรว่า
จะฟ้าไปเล่นไว้
โอ้เราพูดเดี๋ยวไปของแกมาเอาจะได้จะไปหรอ
เมื่อเฮือนก่อน
ไปอ่ะน้องอ่ะ
น้องเสียกับเพื่อนแล้ว เจ้าเดชสิไปกินเบียร์น้ำผู้บ่าวอีกละ โอ้บ่ได้เด้มื้อวานนี่นะน้องหัวน่ะอยู่ซื่อๆนี่ป้าเอ่ยฟาร์มนั่งโต๊ะนำกันดีๆแล้วไปหมดเลย
อ่ะใช่อ่ะ เราโมนั่นน่ะไม่ชงอ่ะเอาได้เตี้ยเลยเราผู้ตัวอะไรอยู่ตอนนี้
ผู้บ่าวรัก งามแล้วน้องปะเยี่ยคือว่าเซ็กซี่แท้วะช่วงนี้ <laughs> หุ่นดีขนาดเลยปะเยี่ยมาเธอได้กะหุ่นดีคือเก่า
哟，就对了。
น้องอาเซ็งบ่อยู่เหือนเนาะมีแต่น้องสาวของน้องอาเซ็งอยู่ นี่เห็นเบิ่งแต่กางเกงนี่แหละ <laughs> คิดฮอดน้องอาเซ็งกับเบิ่งกางเกงเอาเด้อพี่น้องเด้อ
กางเกงลายตัวนั้น
ไปนำกันไหม
โอเคไปเลย
ไปดองนั้น
ไปเลยไปเลย
ไอสิไปอันนี้ก่อน
ไป เตรียมแล้วแล้วก็ไปเลย
เดาก็ไปยำบ้า
งามกันทุกคนเลย
น้องหัวพาไอ้มือเฮือนเจ้าก่อนเด้อ
ว่าใช้เป็นน้อง
เดี๋ยวจะจังไปน้ำหลังเขาเจ้าก็ได้
มา
โอ้แม่ปะเยี่ยบอกว่าปะเยี่ยเฮ็ดทรงผมนั้นบ่งามให้เปลี่ยนทรงผมใหม่ว่าซั่น
อืม
ก็งามอยู่เจ้ามักแบบใด เจ้ามักแบบใด
เฮ้ยมัดอัน มัดนี่นะ
อ๋อมัดอยู่เทิงสูงๆหั่น
เออคืออันของไอ้ฟันนั่นนะ
<laughs> มัดคือของไอ้ฟาร์มนี่ว่าซั่น
อืม
ปล่อยก็งามคือกันปล่อยแบบนี้ก็ได้
อืมช่วยกันงามอืม
บ่มัดก็ได้ ปล่อยแบบนี้แหละงามแล้ว
อืม
นี่แหละ
อ่ะ
คุณ
เอาอยู่ได้มา
มีการยิ้มหวานอีก เฮ็ดแบบนี้งามแล้วบ่ทำมัดก็ได้
อ่า
ดิ
อืม
งามแล้ว
ยังก็
นี่ถูกใจแม่แล้ว <laughs> สิไปดองเนาะ อันของปาดานี่เด้เฮ็ดแบบนั้นคือบ่ปล่อย <laughs> ปล่อยจึงงามคือกัน
เออถ้าบอกเลยอ่ะ จ้าเป็นจ้า
นี่ ทรงผมที่ถูกใจแม่
อ่า เออเดี๋ยวเราเทียนเจาะ Hiện đấy là thiên kiểu.
งาม งามแล้ว
ไป
สุดเซ็กซี่ขนาด
เซ็กซี่
ไป
ต้องเสียสูงกว่าป่ะนี่
ดอกฟอง
ไปเนี่ยล้อละบาจีตาที่บอกเนี่ยล้อละฮะ
ยิ้มจากบ้านหนึ่งเด้อ
ไปด่าเราล้อที่บอกเนี่ยล้อย้อนด่าเลยฮะ
งามโอเค
มันก็เป็นบ้างอยู่ในเนี่ย
ไปหมดแล้ว
ยัง
เด็กน้อยไปหมดแล้ว บลิ้นแล้ว
บ่เห็นปะ บ่เห็นแต่
มูเจ้าไปป่ามันแล้ว
เรียกว่าอะไร
เจ้าคือบ่ไปโศกอยู่ดองหัน
เราว่าบ่เห็นแต่บ่เห็นก็ได้บ่เป็นหยัง
ไปแล้ว ไปดองหันละ
เราไปที่พระเดชมา
ไปละดีนั่น
เออ
ลูกนี่น่ะ
น่า
ไปที่พระเดชเลยเนาะ
จะไปดองแล้วเอ่ยว่านะเรามักไปบ้อนคนหลายๆโอ้คนผู้นี้นะ
เราบ่อาย
เราบ่อายเราบ่เอาอายคือน้องชายงั้น
เนี่ยปลาแห้งนี่นะเอาไว้อันปิ้งกิน ปลาแห้งหรือว่าแกงกินก็ได้ปลาแห้งเนี่ย
เพราะอะไรแม่
โอเค
คนมายืนเบิ่ง <laughs> บ่แม่มาไกลๆพี่นะ เคยจะไปดองมาแล้วเจ้ากำลังแต่งหน้าสิไปดองอีกแล้ว <laughs> มีการเขียนคิ้วอายอีก นี่จุ่มหัวกันแล้ว
ไปไป
<laughs> จิเจ้าบ่ไปดองบ่ไปบ่
ไป
บ่ไป เอาคนนี้นี่แม่นไผ คุณแท้ คุณน้าเจ้าแท้ บ่เราแม่นผู้ใด <laughs> ยิ้มไปเปื่อยเอาแล้วบ่ฮู้ภาษาลาวลมกันบ่เข้าเรื่อง